เกาะช้างน่าอยู่ เชิดชูวัฒนธรรมล้านนา เกษตรกรก้าวหน้า ชาวประชาอยู่ดีมีสุขครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนะครับ ตำบลเกาะช้างที่ผมอาศัยอยู่นี้เป็นแผ่นดินที่อยู่เหนือที่สุดของประเทศไทยนะครับ ที่ว่าเหนือสุดยอดในสยามก็คือแผ่นดินตำบลเกาะช้างของเรานี่เองนะครับ ซึ่งยื่นเข้าไปในประเทศเมียนมานะครับ ก็กั้นเขตแดนโดยลำน้ำสายนะครับ ซึ่งลำน้ำสายเนี่ยเป็นแหล่งน้ำที่ทางตำบลเกาะช้างเนี่ยได้ชักน้ำเข้ามาตั้งแต่บรรพบุรุษ และก็มีการปลูกข้าวปลูกน้ำกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะครับ คำถาม <coughs> ถามมากที่สุดนะครับ แล้วก็อยากจะถามทั้งนักวิชาการและก็ชาวนาทั่วไปว่าทำไมชาวนาในเมืองไทยถึงปลูกข้าวแล้วไม่สามารถตั้งราคาข้าวเองได้นะครับ นี่ก็เป็นคำถามที่หลายๆ ท่านนะครับ ไม่สามารถจะตอบได้ 100% ว่ามันเกิดอะไรขึ้น สินค้าทุกอย่างของคนอื่นทำไมเขาผลิตแล้วเขาตั้งราคาขึ้นมาจำหน่ายเองได้ แต่ชาวนาไทยไม่สามารถตั้งราคาข้าวของเรา ทั้งๆ ที่เราเป็นคนปลูกเป็นคนทำนะครับ ในส่วนตัวผมแล้วเนี่ยคิดว่าในเรื่องนี้เนี่ย จากการที่ไปศึกษาข้อมูลดูประเทศเพื่อนบ้านประเทศที่เขาพัฒนาเนี่ยเขาปลูกข้าวเนี่ย อย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ย ข้าวเขามีคุณภาพ ข้าวเขาสามารถเอาโลโก้เอาหน้าตัวเองไปติดบนกระสอบ แล้วบอกว่านายคนเนี้ยเป็นผู้ผลิตเป็นเจ้าของเป็นผู้รับผิดชอบข้าวกระสอบเนี้ยแล้วผมจะขายในราคาเนี้ยท่านจะซื้อไม่ซื้อก็อยู่ที่ตัวท่าน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านอยากจะเริ่มต้น คิดว่าอยากจะตั้งราคาเองได้ คุณต้องผลิตให้มีคุณภาพ ฉะนั้นแล้วเริ่มต้นด้วยเมล็ดพันธุ์คุณภาพ ของตำบลเกาะช้าง ในยี่ห้อเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพตราช้างไถนา ที่ผมจะนำเสนอนี้ ซึ่งที่มาที่ไปแล้วทำไมต้องเป็นเมล็ดข้าวตราช้างไถนา เพราะว่ากระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของเราได้มีมาตรฐาน การนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการผลิต มีการตรวจสอบจากกลุ่มคณะกรรมการและในองค์กร ซึ่งเป็นพี่เลี้ยงเราอยู่หลายองค์กร เช่นทางมาตรฐานของศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริ ซึ่งทางกลุ่มเราได้เป็นผู้ผลิตข้าวส่งให้กับทางศูนย์เมล็ดพันธุ์จักรพันธ์เพ็ญศิริ ซึ่งตัวนี้เองที่ได้นำความรู้องค์ความรู้ต่างๆ เทคโนโลยีเข้ามาใช้ ซึ่งกลุ่มตัวนี้สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ มีอัตราการงอกสูง เมล็ดพันธุ์ดีไม่มีเจือปน ทนโรค รวงยาว นี่เป็นปัจจัยสำคัญที่ชาวนาเราจะต้องเริ่มมาใส่ใจเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าว ถ้ากระบวนการแรกไม่ดี กระบวนการต่อไปที่จะมาเพาะปลูกให้มีคุณภาพนั้นเป็นไปได้ยาก ซึ่งเป็นปัจจัยที่นำไปสู่การได้มาซึ่งผลผลิตครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราจะเป็นผู้ตั้งราคาข้าวเองได้ เราต้องเริ่มจากเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ แล้วมาเพาะปลูก มาคัดสรรผ่านกระบวนการที่เป็นอินทรีย์ อย่าลืมนะครับ คิดจะปลูกข้าวแล้วจะตั้งราคาขายเอง ต้องเมล็ดพันธุ์ข้าวตราช้างไถนาของกลุ่มเกษตรกรตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ดินแดนที่อยู่เหนือสุดยอดในสยาม ขอบคุณครับ